ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ผมไปทำตามานะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่โชว์ไทม์คลินิกให้มาหลังจากการที่เราจะต้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ครับเขาก็จะให้เป็นถุงมานะครับ แล้วก็จะมี หมอน ครับอันนี้เป็นหมอนที่เก็บไว้รอง กันคอไอ้กันหน้าจะแบบว่านั่นนะครับเป็นหมอนล็อกคอครับ แล้วก็จะมี เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เขาให้มาในกล่อง อันนี้ก็อุปกรณ์ทำความสะอาดแผลนะครับ มีเป็น cotton bud ไม้ เขาก็จะให้มา2ซอง มีแบบใหญ่กับแบบเล็ก นี่ผมแกะเอาไปทำความสะอาดแล้ว แล้วก็จะมีซองใส่พวก บิลค่าหมอแล้วก็ไอตัวพวก gift set นะครับที่เขาจะให้มาเพื่อเราจะไปทำแบบส่วนลดไอ้นู่นไอ้นี่นั่นนะครับอยู่ในซองนี้ แล้วก็จะมียา สำหรับกินฆ่าเชื้ออันนี้จะกินทุกหลังอาหารไอ้ก่อนอาหารทุกมื้อนะครับ3มื้อ4มื้อก็ได้ แล้วก็จะมี ยาตัวนี้นะครับมันน่าจะเป็นของสูตรของเขาเลยครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะว่ามันมียาอะไรบ้าง นี่ครับ อันนี้เมื่อเช้านี้ผมกินไปแล้วสำหรับวันที่2แต่เขานับเป็นวันแรก อันนี้มันจะมี4เม็ดอยู่ข้างใน เป็นหลังอาหารเช้า แล้วก็จะมีหลังอาหารเย็นเป็นซองที่2เขาจะเขียนมาเลยว่าเป็นซองที่2แล้วก็จะเป็นสำหรับพรุ่งนี้อันนี้ซองที่3ตอนอาหารเช้าหลังอาหารเช้า แล้วก็จะมีซองที่4หลังอาหารเย็น ก็จะหมดครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเซตยาของน่าจะเป็นของเขาเลย แล้วก็จะมีน้ำตาเทียมเพราะของผมอะผมทำกรีดยาวแล้วก็ทำไอ้ตัดไขมันแล้วก็ตัดเนื้อไอ้ตัดหนังออกไปด้วยเพราะว่าของผมมันเป็นตาชั้นเดียวหลบในก็เลยต้องทำให้มันแบบว่าเยอะนิดนึงจากคนอื่นที่แบบว่าตาปกติแล้วไปทำ นี่ครับก็ต้องมีหยอดน้ำตาเทียมด้วย แล้วก็จะมีตัวที่บอกว่าทำความสะอาดแผลก็คือเขาจะให้ตัวนี้กับน้ำเกลืออันนี้น้ำเกลือที่เหลือของผมตอนที่ผมไปทำจมูกมานี่ครับน้ำเกลือเขาจะให้น้ำเกลือมาแล้วก็ cotton bud เวลาทำแผลก็คือใช้ ไอ้ cotton bud แล้วก็เอาน้ำเกลือจุ่มแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแผล นี่ครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนี่วันที่2ครับวันที่2ตาผมก็ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับ จากเมื่อวานที่ยังเจ็บระบมอยู่วันนี้ไม่เจ็บไม่ระบมปกติเลยครับ ไอตอนแรกผมก็นึกว่าจะบวมเยอะแต่จริงๆมันไม่ได้บวมเลย มันบวมนิดหน่อยอ้อเดี๋ยวผมลืมไปมันจะมียาไอ้นี่ตัวหนึ่ง มันก็คือไทเลนอลแก้ปวด แต่คือผมว่าเขาก็บอกมาถ้าเกิดไม่ปวดไม่ต้องทานก็ได้ผมไม่ปวดผมก็เลยไม่ได้ทาน แล้วก็จะที่บอกเมื่อกี้ก็คือมี cotton bud เวลาทำความสะอาดแผลก็คือเราใช้ cotton bud เนี่ยจุ่มกับน้ำเกลือแล้วก็ทำความสะอาดแผลที่แผลเลย แผลนี่ห้ามโดนน้ำ7 วันนะครับพอ7 วันเดี๋ยวไปตัดใหม่กัน อันนี้คือต้องทำความสะอาด จนกว่าเขาบอกว่ามันจะมีพวกคราบเหลืองคราบเลือดหรือว่าคราบน้ำหนองที่ติดอยู่คราบน้ำเหลืองไม่ใช่คราบน้ำหนองคราบน้ำเหลืองที่ติดอยู่กับไอตัวไหมครับ เราก็ต้อง ล้างเช็ดถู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 ให้หมดครับตรงแผลนะครับ แล้วพอเช็ดเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ยาตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อ เป็นหลอดเราก็บีบออกมา บน cotton bud ประมาณเม็ดถั่วเขียวครับเขาสอนผมมาแล้วว่าทำยังไงก็คือทำ เทออกมาประมาณเม็ดถั่วเขียวแล้วเราก็ กรีดไปตรงแผล เบาๆ ให้ทั่วถึงแค่นี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมดูนะครับว่ามีอะไรอ๋อน่าจะหมดแล้วก็คือนี่คือการหลักการ พักฟื้นที่บ้าน เราก็จะทำประมาณนี้จนครบถ้าทำแผลเนี่ยน่าจะทำให้ครบ7 วัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา รีวิวต่อนะครับว่าพรุ่งนี้ ผมจะมีอาการเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้คือพอใจแล้วว่ามันบวมน้อย ตอนแรกที่หมอบอกบวมวันที่เนี่ยวันนี้จะต้องบวมเยอะแต่มันกลับกลายเป็นว่าบวมไม่เยอะ เราก็พอใจบวมจากเมื่อวานนิดเดียวเอง อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งคือเจลประคบผมแช่ไว้ในตู้เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดู แช่ไว้ในตู้เย็นครับ นี่ครับ เป็นเจลประคบเย็นเขาให้มา2 อัน มันต้องหมอบอกว่าถ้าให้ดีคือประคบตลอดประคบให้มากที่สุดอ่ะจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะลดบวม แล้วมันก็จะน่าจะลดปวดลดอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วมันจะบวมไอ้ลดลงเร็วเพราะว่าอย่างของผมมันเป็นกรีดเอาไขมันในตาออกด้วย มันก็จะเขาบอกว่ามันจะยุบไว นะครับ มันต้องใช้เจลประคบด้วยเดี๋ยวผมก็ประคบต่อ งั้นก็ลาไปแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจ๊จัส จัดให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ